เจ้าคงไม่ได้ให้องค์หญิงต้มน้ำแกงให้เจ้าหรอกนะ
ไม่ ข้าไม่ได้ให้องค์หญิงต้มน้ำแกงให้ข้า แต่ว่าข้าให้น้องสาวของข้าต้มน้ำแกงให้ข้าดื่ม จริงไหมน้องพี่
จริงสิจริงสิน้องสาวจะทำน้ำแกงให้พี่สาว
องค์หญิง
ข้าตัดสินใจแล้วไม่ต้องพูด
เทียนซานเหนียง น้องพี่ พี่สาวมีธุระต้องไปจัดการ
ฮะ
เจ้าระวังฟืนไฟให้ดีด้วยเคี่ยวไฟอ่อนๆสักหนึ่งชั่วยามนะ
เออ ไฟอ่อนๆหนึ่งชั่วยามอืมได้ ไฟอ่อนๆหนึ่งชั่วยาม
องค์หญิง กระหม่อมว่าเจียนซานเหนียงแกล้งองค์หญิง
สารเป่านางเป็นพี่สาวข้านางจะแกล้งข้าเพื่ออะไรเล่า
ถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะช่วย
ไม่ต้องข้ารับปากพี่สาวว่าข้าจะทำเองมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปเดี๋ยวก็เสร็จเองแหละกินได้ทั้งอุ้ยร้อน
มา
ไฟ
ระวังนะ
โอ้โหเอ้ยว้ายน้ำกระจายโอ้ยร้อนด้วย
เป็นไรหรือเปล่า
โอ้ย โถ่เอ้ยต้องโทษเจ้านี่แหละวุ่นวายเกะกะไปหมดจะออกไปข้าทำคนเดียวได้ไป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 ออกไป
โอ้ย ทำคนเดียวได้แน่นะ
ได้อยู่แล้วนะ
一种信念，在分开以后才兑现，跟你慢行，兜转越过变。